จากส่วนเกินของเชลซีในวันนั้น สู่กำลังหลักของลิเวอร์พูลในวันนี้ ด้วยความเร็วปานสายฟ้า การลากเลี้ยงแบบทะลุทะลวง และเท้าซ้ายที่คมบาดกระดาษขาด กับถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 6 ของสโมสร และถ้วยแชมป์ที่แฟนๆเดอะค็อปต่างเฝ้ารอมานานถึง 30 ปีอย่างพรีเมียร์ลีก และรางวัลส่วนตัวอีกมากมายทั้งในนามสโมสรและทีมชาติ วันนี้ Football History จะขอนำเสนอเรื่องราวของชายคนนี้ ชายที่แฟนบอลลิเวอร์พูลและทีมชาติอียิปต์ ยกให้เป็นคิงของอียิปต์ โมฮัมเหม็ด ซาร่า King of Egypt โมฮัมเหม็ด ซาร่า ฮาเมด มารูสกาลี เกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช 1992 ณ เมืองนากริก ซึ่งครอบครัวของซาร่านั้นไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวย ทำให้ซาร่ามีความตั้งใจว่าสักวันหนึ่ง เขาจะขึ้นมาเป็นเสาหลักของครอบครัวโดยการเล่นฟุตบอล เพราะเหตุนี้เองทำให้ซาร่าต้องฝึกซ้อมฟุตบอลอย่างหนักมากกว่าคนอื่นๆ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม และศึกษาวิธีการเล่นผ่านทางการถ่ายทอดสดของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขาชอบวิธีการเล่นของเซเนดีน ซีดาน และโรนัลดินโญ่เป็นอย่างมาก เขามักชมวิธีการเล่นของนักเตะแต่ละคน แล้วนำกลับมาใช้ในสไตล์การเล่นของตัวเอง ด้วยทักษะที่ฝึกซ้อมมานาน และความเร็วที่จี๊ดจ๊าดจนหาตัวจับได้ยาก ทำให้ซาร่าได้เป็นนักเตะอาชีพในปี 2010 กับสโมสรอัลมูคาลู ก่อนที่ฝีเท้าของเขาจะไปเข้าตาสโมสรบาเซล ทีมยักษ์ใหญ่แห่งสวิสซุปเปอร์ลีก ที่ถือได้ว่ามักเป็นตัวแทนของสวิสที่ได้ไปเล่นรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เป็นโอกาสที่ดีของซาร่าที่จะได้วาดลวดลายในรายการที่เขานั้นชอบรับชมในวัยเยาว์ และซาร่าก็ทำสำเร็จอย่างใจนึก เมื่อเขาโชว์ลีลาในตำแหน่งริมเส้นได้อย่างโดดเด่น ทำให้สโมสรเชลซี ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยอมควักกระเป๋า จ่ายเงิน 11 ล้านปอนด์ให้กับสโมสรบาเซล เพื่อที่จะดึงนักเตะคนนี้มาอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ มาถึงตรงนี้เราต่างคิดว่าเส้นทางต่อไปของซาร่านั้นต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอน ใช่ครับ มันโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพียงแต่ก่อนที่จะไปถึงยอดกลีบกุหลาบที่สวยงามนั้น มันมีขวากหนามอยู่มากมายเหลือเกิน เพราะสโมสรเชลซี ถือได้ว่าเป็นสโมสรที่มีเงินถุงเงินถัง พวกเขาว่านซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมมากมาย ทำให้ squad depth แบ่งออกเป็น 3-4 ทีมได้เลยทีเดียว มันกระทบต่อซาร่ามากๆ เขาไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นให้เชลซีมากนัก จึงทำให้ต้องโดนปล่อยยืมไปอย่างลีกซีเรียอา กับทีมม่วงมหากาฬอย่างฟิออเรนติน่าและโรมา ก่อนที่โรม่าจะขอซื้อขาดจากเชลซีเพียงราคา 15 ล้านยูโร 65 นัด 29 ประตู ทำให้ซาร่ากลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง และทำให้มีสโมสรยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจในตัวเขา หนึ่งในนั้นคือสโมสรลิเวอร์พูล ด้วยสไตล์ฟุตบอลเฮฟวี่เมทัลของเจอร์เกนคล็อปที่บู๊ล้างผลาญเจาะจากริมเส้นและเพรสซิ่งที่ดุดันไม่เกรงใจใคร ทำให้บังโมเลือกที่จะย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์เพื่อร่วมงานกับ JK และเมื่อทักษะฟุตบอลที่สะสมวิชามามากมาย บวกเข้ากับความเร็วปานสายฟ้าและเท้าซ้ายที่คมบาดกระดาษขาด บังโมก็พังงาดงามค้ำลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกโดยการซัลโวไป 32 ประตูทำให้คว้ารองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีก พร้อมสถิติการทำประตูต่อหนึ่งฤดูกาลมากที่สุด และเมื่อลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งทุกตำแหน่งตั้งแต่เกมรับยันเกมรุก พวกเขาก็สามารถคว้าถ้วยบิ๊กเอียร์สมัยที่ 6 ของสโมสรได้ในปี 2019 ซาร่าก็เริ่มได้รับการยกย่องว่าเป็นคิงแห่งอียิปต์ ก่อนที่ฤดูกาลแห่งประวัติศาสตร์จะมาถึงพรีเมียร์ลีก 2019-2020 ลิเวอร์พูลที่นำทัพโดยเจอร์เกนคล็อปและเหล่านักเตะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ในรอบ 30 ปี นับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเหล่าสาวกหงส์แดง และสำหรับตัวของซาร่านั้น ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคีย์แมนของความสำเร็จครั้งนี้เลยก็ว่าได้ และหากลองมองกลับมาที่ทีมชาติ ซาร่าก็ไม่น้อยหน้า เคยพาทีมชาติอียิปต์เข้าชิงแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในปี 2017 และเป็นผู้ทำประตูมากที่สุดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกา ในปี 2018 และรางวัลส่วนตัวอีกมากมายในนามทีมชาติ อาทิเช่น รางวัลนักเตะพรสวรรค์แห่งปีในโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2012 รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี 2017-2018 ของทวีปแอฟริกา และติดทีมยอดเยี่ยมในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นปี 2017 อีกทั้งยังติดทีมยอดเยี่ยมของทวีปแอฟริกาอีกหลายต่อหลายครั้ง สำหรับคนในอียิปต์แล้วโมฮัมเหม็ด ซาร่าถือได้ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง และเป็นความหวังของชาติมากๆในวงการฟุตบอล เพราะสิ่งที่ชายคนนี้ได้ทำนั้น ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องและทรงคุณค่าต่อวงการฟุตบอลอียิปต์ คนอียิปต์ส่วนใหญ่จึงยกให้ชายคนนี้คือจักรพรรดิของวงการฟุตบอลโมฮัมเหม็ด ซาร่า King of Egypt ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของโมฮัมเหม็ด ซาร่า King of Egypt ชายผู้ที่ถูกยกให้เป็นราชาแห่งโลกลูกหนังของอียิปต์ถึงแม้ช่วงเวลานี้ในนามสโมสร เจ้าตัวจะดูผลงานเงียบๆไปหน่อย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าซาร่ายังคงเป็นกำลังหลักของทีมเพื่อขับเคลื่อนไปข้างหน้า และซีซั่นนี้ผลงานของลิเวอร์พูลก็ดู drop ๆลงไปอย่างเห็นได้ชัดด้วยปัจจัยหลายอย่าง เช่น การเสียซาดิโอมาเน่ไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกเองก็ดี หรือนักเตะในทีมเริ่มหมด passion บวกกับอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่ละคนเองก็ดี และยังมีช่วงเวลาที่โมฮัมเหม็ด ซาร่านั้นดูจะเงียบๆไป อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้สาวกหงแดงทุกๆท่าน ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ และหากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Football History หรือคอมเมนต์ตำหนิติชม หรือจะเป็นคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอเพียงอย่างเดียว คอมเมนต์อย่างสุภาพเท่านั้นเอง และหากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย Football History ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องราวของใครนั้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปของเราเลย แม้แต่คลิปเดียว สุดท้ายนี้อยากฝากถึงเพื่อนๆ ที่รักในกีฬาฟุตบอล ชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุข หลีกเลี่ยงการเล่นพนัน รวมถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะต่อให้เราไม่ได้เชียร์ทีมเดียวกัน แต่เราชมกีฬาชนิดเดียวกัน ที่เรียกว่าฟุตบอล ชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุข หยิบความสุขมาจากฟุตบอล วันนี้ Football History ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ